คำเตือนนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับมาพบกับช่องโชคลาภวาสนา channel อีกแล้วนะครับผม เรามาดู แอดคนไทยบ้านนะครับ คนไทยบ้านเขาให้มานะครับ คนไทยบ้านนี่ให้ถูกหลายงวดติดแล้วครับผม ก็งวดนี้ก็มี 3 ตัวก็มี 1 7 1 5 7 5 3 2 ตัวก็จะมี 1 5 5 3 6 5 5 9 และ 79 นะครับ น่าติดตามดูครับผม เรามาดูอีก สำนักหนึ่งนะครับ สำนักนี้ก็ให้แม่นเหมือนกันนะครับ เข้ามาแล้ว 2 งวดนะครับ เลข 5 ตัวนะครับ ก็จะมี 6 1 2 3 7 นะครับ แล้วก็เขาดึงมา 3 กับ 7 นะครับ เด่นสุดเลยคือ 3 นะครับ โอ ทออังคารนะครับ แล้วเขาจะจับมาให้ครับ ชุด 2 ตัว 3 ตัวนะครับ จะมีประมาณนี้ครับผม ชุด 2 ตัวก็ 3 1 3 2 3 3 3 6 3 7 7 1 7 2 7 3 7 6 และ 77 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ แล้วก็ เด่นใต้ก็จะมี 5 กับ 9 นะครับ น่าลุ้นครับผมให้ถูกมา 2 งวดติดแล้วครับผม เรามาดูอีกนะครับ อาจารย์หนึ่งครับผม อีกสำนักหนึ่งนะครับ คือเต็งหลักสิบ เต็งหลักสิบนี่ให้ถูกมา 3 งวดแล้วครับผม นะครับ ดูนะครับ ให้ถูกมาแล้ว 3 งวด งวดนี้เขาให้มา 3 กับ 4 ครับ 16 ธันวาคมให้มา 3 กับ 4 ครับ เต็งหลักสิบนะครับ ให้ถูกแล้ว 3 งวดแล้วครับผม ให้ถูกมาแล้ว 3 งวด 4 งวดแล้วครับ งวดที่ 5 หรือเปล่านะครับ มาดูอีกสำนักหนึ่งนะครับ สำนักนี้ไม่รู้ว่า เป็นชื่ออะไรนะครับ เพราะไม่มีให้อ่านนะครับ คือรัฐบาลนะครับ 32 นะครับ ฟัน 3 รูด 3 เขาว่าอย่างนั้นนะครับ รูด 3 และ 3 ตัวก็จะมี 163 183 693 692 2 ตัวก็จะมี 63 73 83 และ 93 ครับผม น่าลุ้นครับ มาดูอีกสำนักหนึ่งครับผม นี้ แอด ชวลิตหรือเปล่านะครับผมวิ่งลูด 6 นะครับ 1 2 1 3 1 6 1 7 2 3 2 6 2 7 และ 3 6 3 7 6 7 นะครับ ตัววงไว้ก็คือ 16 กับ 167 นะครับ ตัวที่เขาเน้นนะครับ 761 และ 57 มาดูแอดสวนแตงนะครับ แอดสวนแตงนี้ แอดฟินิกนะครับ หรือว่าสวนแตงนั่นเองนะครับ เขาก็ให้มา 3 ตัวนะครับ 905 375 505 895 795 2 ตัวก็จะมี 86 94 95 89 05 65 75 ครับ ให้ถูกบ่อยนะครับสำหรับ แอดสวนแตงนะครับ มารอดูว่างวดนี้จะถูกหรือเปล่านะครับ มาดูคำชะโนดนะครับ คำชะโนดเขาให้มา 3 ตัวก็คือ 953 นะครับ 953 นะครับคำชะโนดนี้ให้แม่นนะครับผม ให้แม่นเหมือนกันนะครับ ไม่ถูก รางวัลที่ 1 ก็ ถูก ตัวล่างนะครับ หรือว่าเลขท้าย 2 ตัวนะครับ ไม่ถูก 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 ก็ถูก 2 ตัวครับ อันนี้เขาให้ 3 ตัวมาดู 2 ตัวของคำชะโนดด้วยนะครับ ก็คือ ในเบอร์เดียวนะครับ คือ 63 นะครับ 663 นะครับ คำชะโนดบารมีปู่ศรีสุโธ นะครับ ความเชื่อแห่งศรัทธานะครับทีมงานต่างคำชะโนด ให้มา 63 นะครับ 2 ตัว 63 และมาดูอีกสำนักหนึ่งครับสำนักนี้ก็ให้ถูกมานะครับ งวดที่แล้วก็ให้ถูกนะครับ ก็คือ ควายนำโชคนะครับพี่ควายให้มาเลยครับผม บนล่างนะครับ4เบอร์ครับ บนล่าง4เบอร์นะครับ ก็มี 19 13 14 16 นะครับ ควายนำโชค นะครับ พี่ควายนำโชคนะครับน่ารุ้นครับผมงวดนี้น่าจับตามองพี่ควายนำโชคนี่นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับ แอดมินนะครับก็จะขอให้ คนที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มี สาระนะครับให้ดูนะครับว่าจะติดตามสำนักไหนและหวยก็ใกล้ออกนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอนะครับ อวยพรให้ FC ทุกคนนะครับถูกหวยกันนะครับถูกหวยนะครับรวยๆกันนะครับผม คลิปสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ